ลาออกจากงานมาเทรด Forex คนส่วนใหญ่ไม่รอด แต่ผมรอด เพราะผมรู้เรื่องนี้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ อันที่จริงครับ เรื่องนี้มันไม่ได้วิเศษวิโสอะไรเลยครับผม และสิ่งที่ผมจะบอกคุณผู้ชมคือ ที่เขาพังไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความรู้ด้าน Forex นะครับ เขามีความรู้ด้าน Forex แต่เขาไม่รู้เรื่องนี้ครับผม ไปกันเลยครับผมว่าเรื่องนั้นคือเรื่องอะไร คนส่วนใหญ่ครับ มาเทรด Forex เพราะอยากรวย แต่ฝึกเป็นคนจนเฉยเลย เรื่องนี้ครับผมมันเป็นเรื่องความรู้ทางการเงิน ไม่ใช่ความรู้ทางด้าน Forex นะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหมครับผู้ชม เขาจะไปฝึกเทรด ก็คือเขาจะไปฝึกเทคนิคเข้าไปฝึกแบบย่ำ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 กับ Forex แล้วไม่แก้เรื่องนี้ ต่อให้คุณผู้ชมเทรด ถ้าไม่แก้เรื่องนี้นะครับ ต่อให้คุณผู้ชมเทรดได้เดือนละแสนอ่ะ พังเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับผมว่าฝึกเป็นคนจนหมายความว่าอะไรนะครับ ผมจะเปรียบเทียบนะครับ อาชีพที่คนทำงานรายวันหรือว่าอาชีพกรรมกรที่ต่างชาติเพื่อนบ้านเขามาทำนะครับ คือไม่ได้ได้ดูถูกอาชีพนะครับ ก็คือเปรียบเทียบให้เห็นเฉยๆนะครับ หากคุณอยากรวยจงฝึกใช้ชีวิตแบบคนรวยนะครับ ประโยคนี้ครั้งแรกที่ผมได้ยินนะครับคุณผู้ชม กูจะฝึกรวยได้ยังไงวะ ก็ในเมื่อเงินเดือนกูเท่านี้ มันมีเท่านี้ กูจะฝึกไปใช้ชีวิตแบบคนรวยได้ยังไงนะครับ แต่ประโยคนี้คุณผู้ชมไปศึกษาในเชิงลึกเอาเองนะครับ นิสัยรวยของคนจน คือนิสัยจนของคนรวยครับ ผมยกตัวอย่างแบบนี้ครับคุณผู้ชม ฝั่งแรกใช่ไหมครับสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่เคยจนมาก่อนนะไม่จนดีแล้วนะครับ แต่ผมจะเล่าสิ่งนี้ให้ฟังครับผม แต่ก่อนเนี่ยผมไม่มีอะไรเลย แล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยจะเป็นคนที่รายได้น้อยเหมือนกันครับคุณผู้ชม ถามว่าแถวบ้านผมอะรายได้เขาน้อยขนาดไหนครับ รายได้น้อยขนาดนี้เลยก็คือพ่อกับแม่แบบนี้ใช่ไหมแม่นะครับมีลูกสามคนนะครับ รวมกับสามีใช่ไหมก็เป็นสี่คนใช่ไหมก็คือหนึ่งสามีใช่ไหมนะครับ แล้วบังเอิญว่าลูกสามคนเกเร สามีก็ป่วยไม่สบายอะไรแบบนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่แม่หยุดทำงานบ้านนี้ตายทั้งบ้านครับ ใช้ประโยคนี้เลย คือไม่มีขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชม ทีเนี้ยพอ feel ที่เขาไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้ใช่ไหมผมเขาก็ต้องทำงานทุกวันทุกวันทุกวันเหมือนกับกรรมกรหรือว่าเหมือนกับคนที่เขารับจ้างรายวันครับ ก็คือเขาต้องทำงานทุกวันเพื่อให้มีเงินมาครับผม พอมีเงินเสร็จปุ๊บ ค่าใช้จ่ายมันรออยู่ เขาก็ต้องใช้เงินครับผม พอเงินหมดก็ไปหาใหม่ แล้วก็ใช้ใหม่ เงินหมดไปหาใหม่ แล้วก็ใช้ใหม่ มันจะเป็นหาใช้หาใช้แบบนี้วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มาดูฝั่งชีวิตของเศรษฐีครับผม สมมติว่าเศรษฐีท่านนั้นเนี่ยเป็นนักธุรกิจแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะหาเงินได้เยอะมากๆครับคุณผู้ชม หาเงินได้เยอะมากๆ แต่ใช้อ่ะน้อยมากเมื่อเทียบกับเงินที่หาได้ นั่นหมายความว่าคนรวยเขาจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม เขาจะมีเงินอยู่หนึ่งก้อนใช่ไหม แล้วเขา จะแบ่งเงินเนี่ยมาให้ตัวเองเนี่ยทีละเดือนทีละเดือนทีละเดือน แต่ด้วยความที่ว่ารายได้ของเขาอ่ะมันสูงมาก มันก็เลยใช้ยังไงก็ไม่หมด ทีเนี้ยถ้าฝั่งคนจนใช่ไหมครับผม ถ้าเกิดว่าเขาป่วย เขาหยุดไปห้าวัน เขาหยุดอะไรก็ตามแต่ครับผม นั่นหมายความว่ารายได้ของเขาจะหายไปด้วย ก็เลยทำให้จำเป็นต้องหาเงิน คุณผู้ชมฟังประโยคนี้ชัดๆครับผมว่าจำเป็นต้องหาเงินเดี๋ยวนี้ เพราะว่ารายจ่ายมันมารอ แต่ฝั่งเศรษฐีครับ เขาก็จะมีเงินก้อนหนึ่ง สมมติว่าไม่สบายสักห้าวันนอนโรงพยาบาลห้าวันเนี่ย ก็จะมีอ่ะซื้อประกันไว้ประกันก็จะมาชดเชยอีก เขาก็จะมีรายได้เพิ่มเข้ามาจากที่ไม่ได้ทำงาน แต่ว่ามันก็ไม่ได้กระทบกับธุรกิจอะไรขนาดนั้น นั่นหมายความว่าคนที่เป็นเศรษฐี ถ้าไม่สบาย ปกติคนที่เป็นเศรษฐีเขาชอบหาเงินอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไม่สบายจริงๆ เขาสามารถหยุดงานแล้วมีเงินเข้าในวันที่ไม่สบายได้ด้วย นี่คือชีวิตของคนที่รายได้น้อยกับชีวิตของเศรษฐี เห็นภาพชัดนะครับว่าคนหนึ่งจำเป็นต้องหาเงินทุกวันกับอีกคนหนึ่งไม่จำเป็นก็ได้ถ้าไม่สบาย หลายคนบอกว่าการมาเทรด Forex เนี่ย mindset มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เทคนิคสำคัญกว่า money management สำคัญกว่า แน่นอนครับผมว่าถ้าเขาคิดแบบนี้ใช่ไหมครับ เขาก็จะไปฝึกเทคนิคหรือไม่ก็ money management นั่นแหละนะครับ ดังนั้นครับผมสิ่งที่ผมจะบอกคุณผู้ชมก็คือ mindset น่ะโคตรสำคัญสำคัญกว่าอีกเทคนิคสำคัญกว่า money management อีก ผมใช้ อี เอ็ม เอ เส้นเดียวโง่ๆผมก็หาเงินได้ เพราะอะไรเพราะว่าคือถ้าเกิดว่า mindset มันได้ ถ้า mindset ได้วิธีการมันจะได้ด้วย ถ้าเกิดว่า mindset ไม่ได้วิธีการมันจะไม่ถูกไง อยากรวยแต่ฝึกเป็นคนจนครับผม ออกจากงานประจำเพื่อมารับจ้างรายวัน เวลาคนที่ทำงานประจำส่วนใหญ่ครับผู้ชมเขาจะมี mindset แบบนี้ก็คือเทรดหาเงินได้วันละพันฉันไม่ต้องตอกบัตรอีกต่อไปแล้ว ฉันไม่ต้องตื่นเจ็ดโมงเช้ามาแปดโมงเช้าเข้างานอีกแล้ว แค่ได้เงินเดือนเดือนละสองหมื่นแหละ แต่มีอิสระฉันก็โอเคแล้ว ฉันจะกลับไปอยู่บ้านนอก ทำงานเนี่ยก็ต้องได้เงินปะ หาเงินเนี่ยก็ต้องได้ใช้เงินปะ ชีวิตเนี่ยใช้ซะ หาเงินไม่ใช้วันนี้แล้วมึงจะไปใช้วันไหนเนี่ย ถ้าคิดแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เขาจะทำคือ เขาจะไม่รู้จักเก็บครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าออกมาทรงประมาณนี้ว่า เฮ้ยอยากหาเงินวันละพันอยากหาเงินวันละสามพันอยากหาเงินวันละหมื่น ซึ่งคนที่คิดแบบเนี้ยส่วนใหญ่อะจะไม่มีเงินวันละหมื่นอยู่แล้ว อาจจะรายได้น้อยอยู่แล้ว สิ่งที่เขาจะทำด้วยความที่ว่าอยากได้วันละพันอยากได้วันละสามพันอยากได้วันละหมื่นเนี่ย แล้วมี mindset แบบ สามสี่ ข้อที่ผมพูดมาเนี่ย mindset เนี่ยผมเดาได้แต่แรกอยู่แล้วครับผมว่าคนแบบนี้สถานการณ์การเงินจะไม่ค่อยดีอยู่แล้ว พอมี mindset แบบนี้ครับผมแทงยังไงก็ออกหน้านี้ครับ หาเงินรายวัน ถ้าคิดแบบนี้เขาจะเทรดทุกวันครับคุณผู้ชม และถอนเงินมาใช้ไม่ทุกวัน ก็ทุก week ครับ เพราะอะไร เพราะค่าใช้จ่ายมารอแล้ว อีก mindset หนึ่งที่ลึกไปกว่านั้นครับผู้ชม หาเงินวันละพัน หาเงินสัปดาห์ละ สี่พัน หาเงินสัปดาห์ละ ห้าพัน หรือหาเงินสัปดาห์ละหมื่น คุณผู้ชมฟังประโยคนี้ครับ สัปดาห์ละ วันละ สิ่งที่เขาอยากได้ก็คือ ความแน่นอนจากอาชีพที่มันไม่แน่นอน คำว่าแน่นอนคืออะไร พนักงานประจำไง ทุกวันที่ สามสิบ ได้เงินเดือน ทุกวันนั้นวันนี้ได้เงินเดือนแบบเท่าเดิมแบบเป๊ะๆแบบมีเงินคือเป๊ะๆการันตีเท่าเดิม นี่คือนิยามของความมั่นคง สิ่งที่เขาอยากได้ตอนนี้คือเขาอยากได้ความมั่นคงจากสิ่งที่มันไม่มั่นคง และเขาจะไปบังคับว่าฉันต้องเทรดทุกวันเพราะค่าใช้จ่ายมันมาเผา มันจะเหมือนกับคนจนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ครับผมว่าเหมือนเขาหาเงินมาแล้วมันต้องใช้ตลอดเวลาเนี่ย นี่ครับผมมันคือ mindset ของความขาดครับ เขาไม่ได้ไม่มีความรู้ทางด้าน forex นะครับผู้ชมตอนนี้เขาไม่มีความรู้ทางการเงินหรือว่า money literacy อ่ะเขาไม่มีนะครับพอคิดแบบนี้ครับผม แทงยังไงก็ออกหน้า day trade แทงยังไงก็ออกหน้า scalping ครับอ่าพอคิดแบบนี้ครับผมเขาจะเทรดแล้วก็เอาไปใช้เทรดแล้วก็เอาไปใช้เทรดแล้วก็เอาไปใช้ ซึ่งมันจะมีความไม่แน่นอนของการเทรดคือมันจะมีบางวันที่เกิด black swan หรือว่าการเทรดของเราเนี่ยในวันที่ไม่เป็นใจมันเลยทำให้เงินต้นของเขาอ่ะมันโดนเผาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันมารอแล้ว ก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยพัง อันนี้คือ mindset ของความขาด mindset ของความไม่มี mindset ของความจำเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีเสียงอยู่ในหัวว่า มึงต้องเทรดทุกวันนะ ถ้ามึงไม่เทรดมึงไม่มีแดกนะ ถ้ามึงไม่เทรดวันเนี้ยมึงไม่มีค่าไฟนะ ถ้ามึงไม่เทรดวันเนี้ยมึงไม่มีค่าหอนะ สิ่งเนี้ยจะเกิดก็คือมันจะเกิดความขาดแคลนขาดแคลนขาดแคลนอยู่ในหัวตลอดเวลา และอยากได้เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยพอลาออกจากงานมายังไงซะเขาก็ตั้งเป้าแบบนี้แน่นอนว่าอาทิตย์ละ สองพัน นะ วันละเท่านั้นเท่านี้นะ เดือนละเท่านั้นเท่านี้นะ แต่มันจะมีบางเดือนที่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันจะมีเดือนที่ขาดทุนอยู่แล้วนะครับ ทีนี้อยากให้มองโลกของธุรกิจหรือว่าโลกที่บรรดาเศรษฐีอยู่ครับคุณผู้ชม มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ เศรษฐีเนี่ยเขาจะมีบริษัทใช่ไหมที่เป็นตัวลูกเขาอะเป็นบริษัทอะจะขายได้หรือไม่ได้ก็ช่าง ค่าลูกน้องต้องจ่ายทุกเดือน นั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาต้องทำตอนเนี้ยในโลกของธุรกิจเนี่ยมันคือจ่ายค่าแรงงานลูกน้องให้ได้สม่ำเสมอในสภาวะที่ไม่แน่นอน ข้อที่สองก็คือทุกธุรกิจครับคุณผู้ชม มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า burn rate อย่างเช่นผมหาเงินมาได้เดือนละ สองแสน แบบนี้ใช่ไหมครับผม burn rate อ่ะในธุรกิจเนี้ยอาจจะนะครับเดือนละ หกหมื่น แบบเนี้ยก็ตั้งแต่ หกหมื่น หกหมื่น แม้ว่าบางเดือนผมจะขายไม่ได้ สองแสน แบบเนี้ยผมก็จะโดน หกหมื่น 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 แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นครับผมหากธุรกิจเนี้ยมันจะอยู่รอดต้องมี cash flow มากเพียงพอ นั่นหมายความว่าในตัวของบริษัทเองมันจะต้องสต็อกเงินไว้ก้อนหนึ่งสำหรับจ่าย burn rate ที่มันต้องจ่ายทุกเดือนที่เป็นค่าลูกน้องนะนะนะครับ ซึ่งข้อที่สี่ก็คือ คุณจะไม่ได้กำไรเท่าเดิมทุกเดือน เพราะว่ายอดมันไม่นิ่ง ดังนั้นครับผม ถ้าเกิดว่าอยากใช้ชีวิตแบบฝั่งธุรกิจหรือว่าฝั่งแบบคนรวย เราต้องแยกตัวเองออกจากธุรกิจ ตัวอย่างเช่นคุณผู้ชมทำธุรกิจใช่ไหมหาเงินมาได้อาจจะ สามแสน คุณผู้ชมต้องไม่ใช้เงิน สามแสน เนี้ยคุณผู้ชมต้องสต็อกเงินเนี่ยกลับไว้เป็น cash flow ตรงเนี้ยเพื่อที่จะจ่าย burn rate ทีเนี้ยพอคุณผู้ชมหาได้ สามแสน นี้คุณผู้ชมก็ต้องจ่ายเงินเดือนตัวเองอ่ะเงินเดือนตัวเองอ่ะไอ้เงินเดือนตัวเองนี่แหละคือค่าลูกน้องที่ผมพูดถึงเนี่ยครับผมนั่นหมายความว่าบนความไม่แน่นอนเราต้องมีสต็อกไว้ก้อนหนึ่งเพื่อที่จะนะครับจ่ายให้มันอยู่รอดไปเรื่อยๆสำหรับธุรกิจทีนี้ครับแล้วผมอยู่รอดได้ยังไงแล้วตอนลาออกอะทำยังไงนะครับสิ่งที่ผมถนัดก็คือใช้เงินมากไปแลกเงินน้อยครับผมก็คือใช้เงินต้นเยอะๆแล้วไปแลกเปอร์เซ็นต์ที่น้อยๆเพื่อให้ได้กำไรกลับมาตัวอย่างเช่นนะครับสมมติว่าทุน ห้าแสน เนี่ยนะครับอาจจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนแบบนี้นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือว่า สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนก็ได้ครับผู้ชม สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ยก็จะประมาณสักเดือนละหมื่นนะครับหรือว่า สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ยอาจจะเป็นเดือนละ หมื่นห้าพัน แบบนี้นะครับมันก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับทีนี้ครับผมอย่างแรกเนี่ยเราต้องมีเงินเก็บ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับอย่างต่ำนะครับเพื่ออะไรจำอีเรื่องสต็อกเงินเมื่อกี้ได้ไหมว่าถ้าเราเทรดไม่ได้เงินก้อนเนี้ย หนึ่งถึงสอง ปีอ่ะมันจะโดนเผาไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าตอนที่ลาออกมาเนี่ยพวกค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอะไรก็ตามครับผมยี่สิบสี่เดือนอ่ะผมมีแล้วอย่างที่สองครับผู้ชมนะครับเงินสำรองสำหรับเทรดอีกหนึ่งก้อนนะครับถ้าเกิดว่าเป็น Forex เนี่ยส่วนตัวผมนะครับสัก สองหมื่น ดอลลาร์กำลังดีนะครับ สองหมื่น ดอลลาร์กำลังดีหมื่นนึงเนี่ยอาจจะเป็นพอร์ตความเสี่ยงต่ำครับผมแล้วก็อีกหมื่นนึงเนี่ยอาจจะเป็นพอร์ตความเสี่ยงสูงประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างที่สามครับผมก่อนลาออกครับอันนี้คือโคตรสำคัญนะคุณผู้ชมอันนี้คือสำคัญจริงๆต้องหาเงินได้อยู่แล้วค่อยลาออกไม่ใช่หาเงินไม่ได้แล้วลาออกตัวอย่างเช่นบางคนเทรดได้หกเดือนมันเป็นช่วงที่ lucky time อ่ะหรือว่าแบบช่วงแบบ beginner's luck อ่ะแบบว่า มันได้กำไรเป็น หกแสน เจ็ดแสน เลยนะ ฉันลาออกมาเทรดเลยดีกว่า ปรากฏว่าลาออกมาเทรดไม่มีเงินสำรอง แบบนี้ไม่มีเงินก้อนสำรอง ไม่มีเงินสำรองสำหรับใช้จ่าย พอลาออกมาแล้วปุ๊บอ่ะมันก็จำเป็นต้องเทรดไง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาเงินได้อยู่แล้วนะครับ ข้อที่สี่ครับผมกำไรที่เทรดมาเนี่ยส่วนตัวผมอ่ะผมไม่ได้ใช้สักบาท เพราะว่าตอนนั้นทำงานประจำอยู่ไง คือแบบตอนที่เก็บเงินได้นี่คือยังไม่ลาออกครับผม ตอนนั้นคือเทรดหุ้นอย่างเดียวนะ ไม่เกี่ยวกับ Forex ครับผม ตอนนั้นเนี่ยเทรดหุ้นอย่างเดียว กำไรที่ได้มาจากการเทรดเนี่ยจะไม่ได้ใช้สักบาทครับคุณผู้ชม จะเก็บเป็น core port หรือว่าเก็บเป็น cash เป็นเงินสดไว้ก่อน แล้วก็ใช้เงินเดือนปกติไป ก็คือใช้เงินเดือนไปเรื่อยๆ ใช้เงินเดือนปกติไป ใช้จ่ายปกติเลย กำไรที่ได้จากการเทรดเนี่ยไม่ฟุ่มเฟือย เก็บทุกอย่างไว้เป็น core port แล้วก็พอเก็บทุกอย่างแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผู้ชม ก็จะสต็อกกำไรให้ cover ค่าใช้จ่ายอีกหนึ่งปี นั่นหมายความว่าพอสต็อกกำไรให้ได้ cover ค่าใช้จ่ายอีกหนึ่งปีนะครับ มันก็จะเติมก้อนนี้ไปอีกไง แล้วก็ข้อที่หกครับผม แทนที่เงินเดือนให้ได้ นั่นหมายความว่ากำไรที่ผมได้มาเนี่ยต้องแทนที่เงินเดือนให้ได้ แล้วต้องไม่ใช้มันเลย หรือว่าจะใช้เนี่ยใช้เป็น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แล้วก็พอแทนเงินเดือนได้เสร็จปุ๊บใช่ไหม ผมก็ลาออกครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมครับ สูตรของความรวยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนคุณผู้ชม สูตรของการหาเงินมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ หาให้ได้มากกว่าที่ใช้ครับผม หาให้ได้มากกว่าที่ใช้แค่นั้นแหละ คุณผู้ชมหาได้แสนหนึ่งใช้สามหมื่นก็พอเก็บเจ็ดหมื่นหาได้สองแสนใช้สามหมื่นก็พอเก็บแสนเจ็ดแบบเนี้ยทำยังไงก็ได้ให้มันแบบหาได้เยอะแล้วเก็บใช้ได้น้อยอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันครับผม พอผมเทรดได้ใช่ไหมไอ้เทรดเนี่ยก็เก็บไปเรื่อยๆครับผม เก็บไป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  และกำไรที่ได้มาเนี่ย ผมมองเป็นเงินหมุนไม่ใช่เงินผมครับ คือถ้าเกิดว่ามองเป็นเงินผมใช่ไหม ผมก็จะไปซื้อนู่นซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อไปเรื่อยอ่ะ แต่อันเนี้ยผมเก็บไว้เป็นเงินหมุน เก็บไว้เป็นคอที่แบบว่าต้องดึงออกมาจ่ายทุกเดือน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  นั่นหมายความว่าพอผมคิดแบบนี้ ผมก็จะเป็น mindset แบบนักธุรกิจเมื่อกี้ไงครับ ผมว่ามันจะมี cash flow ก้อนหนึ่งที่คอยจ่าย burn rate อยู่ เป็นหลักปีๆอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าผมไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวัน ไม่จำเป็นต้องเทรดทุก week ไม่จำเป็นต้องเทรดเวลา ไม่จำเป็นต้องเฝ้าจอ ไม่จำเป็นต้องเหนื่อยอะไรขนาดนั้น มีจังหวะก็เทรด ไม่มีจังหวะก็ไม่เทรด พอลาออกมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็จะมีนะครับพอร์ต invest ครับผม พอร์ต invest เนี่ยก็จะมีทั้งหุ้นใช่ไหม แล้วก็จะมีทั้ง forex ครับ อ่า จะมีทั้งหุ้นแล้วก็มีทั้ง forex ครับ ไอ้หุ้นเนี่ยข้ามไปเลย มันจะมีแบบหุ้นปันผลที่ผมไม่ได้ใช้ มันก็ปันผลมาเรื่อยๆครับผม ผมก็ไปเก็บหุ้นเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ แล้วก็มาเป็นพอร์ต forex ใช่ไหมครับผม อีพอร์ต forex เนี่ย มันจะมีเงินก้อนหนึ่งใช่ไหม ไอ้เงินก้อนเนี้ยก็จะใช้เป็นพอร์ตความเสี่ยงต่ำครับคุณผู้ชม พอร์ตความเสี่ยงต่ำนะครับ ก็คือเอาเงินมากไปแลกเงินน้อยครับ แต่โค้ช forex ทำไมเขาบอกคุณผู้ชมว่า เอาเงินน้อยไปแลกเงินมาก เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูครับผมว่า ในสถานะที่ต่างกัน ถ้าเกิดว่าเอาเงินน้อยไปแลกเงินมาก คนจนทำกับคนที่มีตังค์ทำอ่ะ มันไม่เหมือนกัน พอผมเป็นพอร์ต invest ใช่ไหมใน Forex เนี่ยครับ มันคือการเอาเงินมากไปแลกเงินน้อยครับผมแบบบางทีก็ สองเปอร์เซ็นต์ บางที หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผู้ชมต่อเดือนนะนะ บางทีก็ ห้า บางทีก็ สิบ แล้วแต่เดือนที่มันให้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นครับผม e port invest ของ Forex ครับผม มันจะปั่นเงินเรื่อยๆครับผู้ชม มันจะปั่นเงินมาเรื่อยๆ ปั่นเงินมาเรื่อยๆ มันก็จะปั่นเงินมาไม่หยุดของมัน พอปั่นเงินมาไม่หยุดครับ ไอ้เงินที่ปั่นมาเนี่ย มันจะเท่ากับกำไรครับผู้ชม แล้วเราก็เอากำไรเนี่ย โอนกลับเข้ามาที่พอร์ต cash ตอนเนี้ย ผมก็จะสต็อก cash flow ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เพราะว่ามันมีเงินก้อนนี้อยู่ไง มันมีเงินก้อนนี้อยู่ใช่ไหม มันก็มีเงินก้อนเนี่ยสำหรับค่า cover ค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นครับผม e-cash เนี่ย มันจะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น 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 ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ พอ cash เนี่ย cover ค่าใช้จ่ายได้ ผมก็จะดึงออกมาสำหรับ หนึ่ง ปี อย่างเช่น คุณผู้ชมอาจจะไม่ต้องแบบอะไรที่มันยิ่งใหญ่ก็ได้คุณผู้ชม เอา ค่าไฟ หนึ่ง ปี อาจจะ หมื่นสองพัน แบบนี้ใช่ไหม พอคุณผู้ชมเก็บได้สักแสนหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมครับผม อ่า ก็ดึง หมื่นสองพัน เนี่ยออกมาจาก cash ก้อนนี้ เอาไปสำรองไว้เป็นค่าใช้จ่าย สำหรับค่ามือถือ ได้ค่ามือถือแล้ว เอาเป็นค่าห้องค่าหอก็ได้ ได้ค่าห้องค่าหอไปแล้ว ค่อยเอาเป็นเงินเดือน เอาเป็นค่ากินก็ได้ เพราะฉะนั้นครับผม ผมจะสต็อกอันเนี้ยให้มันบวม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 ไป กำไรที่ได้มาบางส่วนครับคุณผู้ชม เอาไปเป็นพอร์ต bet พอร์ต bet เนี่ยจะใช้วิธีเอาเงินน้อยไปแลกเงินมาก เพราะฉะนั้นครับผมพอร์ต bet ทั้งหมดครับผมจะมาจากกำไรของพอร์ต Invest ตัวอย่างเช่นสมมติว่า อาตอนที่ผมทำใหม่ๆใช่ไหมครับคุณผู้ชม มันจะได้ week ละประมาณ ยี่สิบ ถึง สามสิบ ดอลลาร์นะครับ ตอนที่แบบเงินเงินก้อนนี้ยังไม่เยอะนะครับผม ตอนที่เงินก้อนนี้ยังไม่เยอะมันจะได้แค่นี้แหละ ยี่สิบถึงสามสิบ ดอลลาร์ต่อ week ใช่ไหม แล้วมันก็ขยับเป็น ห้าสิบ แล้วมันก็ขยับเป็นร้อยต่อ week แบบเนี้ย ทีเนี้ยสมมติว่าผม stop loss ใช่ไหม risk per trade ทีละ ยี่สิบ ดอลลาร์แบบเนี้ย นั่นหมายความว่าทุกๆ week เนี่ยโอกาสจะมา หนึ่ง ครั้ง ทุกๆ week โอกาสจะมา หนึ่ง ครั้ง โอกาสจะมา หนึ่ง ครั้ง ทีเนี้ยผมสามารถเอา e-port bet เนี่ยไป all in ได้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าผมชนะใช่ไหม เอาง่ายคือมันมีเครื่องปั่นเงินอะมาปั่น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 ให้เรื่อยๆแบบเนี้ย เงินเดิมจึงไม่หมด แล้วเอาเงินใหม่เนี่ยมาสต็อกเป็น cash ไว้ พอเป็น cash เสร็จปุ๊บก็เอามา bet พอ bet ปุ๊บมันก็จะเป็นเงินต่อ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 เงินทำยังไงก็ได้ให้ e-port cash เนี่ยมันดึงเงินออกไม่ทัน หมายความว่าเราใช้เงินไม่ทัน เพราะว่าเราใช้ประหยัดไงเราไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือย มันก็จะวนกันอยู่แบบนี้ครับผู้ชม มันทำให้ผมอยู่รอดนั่นเอง คุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมครับ การที่เราจะมาลงทุนได้เห็นไหมว่า นิสัยแรกที่เราต้องมีก็คือ นิสัยการเก็บออมครับผม เราต้องออมให้ได้ก่อน ถ้าออมไม่ได้ มันก็ไปต่อลำบาก อันนี้คือนิสัยแรกนะครับผม นิสัยออมเก่งก่อน อันดับแรก แล้วก็นิสัยที่สองก็คือต้องเก็บเงินก้อนก่อน เก็บเงินก้อนให้มันเพื่อลงทุนก่อน นิสัยที่สามครับผม ก็คือหาให้มากใช้ให้น้อยนั่นแหละนะครับ พอเป็นแบบนี้ครับผม มันก็เลยทำให้ผมอ่ะไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวัน เพราะว่าไอ้พอร์ต bet เนี่ย เมื่อพอร์ตมันใหญ่พอสมมติว่าผมใช้ตังค์เดือนหนึ่งไม่เยอะครับผู้ชม เต็มที่ห้าหมื่นแต่ว่าส่วนใหญ่ใช้ไม่ถึงครับ ปกติจะอยู่สักสามหมื่นกว่าประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้ไปแล้วอ่ะ มันก็จะวนอยู่แบบเนี้ย วนอยู่แบบเนี้ย ก็คือเงินเดิมจะไม่มีวันหมดแล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พอเงินเดิมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะปั่นเงินให้ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ พอปั่นเงินให้ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆไอ้พอร์ต bet เนี่ย ความเสี่ยงต่อหนึ่งออเดอร์ของเราอ่ะ มันจะใหญ่เยอะขึ้นเรื่อย แต่สำหรับ mindset คนที่แบบว่า ฉันจะรวยในข้ามคืนอ่ะผมบอกไว้ก่อนครับผมว่าไอ้ที่ผมทำเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าหก ปีอย่างต่ำนะครับ แล้วก็จะมีมนุษย์แบบว่า ฉันเท่ฉันเก่ง ฉันเลิศฉันปัง ฉันสุดยอด ฉันมีคนทำแบบนี้แล้วมันรอด ไอ้รอดอ่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับคุณผู้ชม ไอ้รอดอ่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็เดินออกจากป่าบอกว่า เฮ้ยพวกมึง วิธีนี้กูรอดว่ะ วิธี all in วิธีเอาเงินน้อยไปแลกกันมากกูรอดว่ะ ทีเนี้ยมันก็จะมีคนคิดว่า กูเป็นคนส่วนน้อยว่ะ กูจะรอดว่ะ กูจะรอดว่ะ ไม่รอดครับคุณผู้ชม การทำแบบนี้มันช้ามันจึงไม่สนใจ คนส่วนใหญ่ก็เลยจะเอาเงินน้อยมาแลกเงินมากทั้งที่ไม่มีเครื่องปั่นเงินครับคุณผู้ชม นั่นหมายความว่าไอ้เงินเจ็ดร้อยที่เขาเก็บได้ในประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์เนี่ยเขาจะเอามาเติมเป็นพอร์ต bet ก็คือเอาเงินน้อยไปแลกเงินมาก หรือไม่ก็เดือนละร้อยดอลลาร์แบบเนี้ยเขาออมได้เดือนละเท่านี้ทำงานประจำอยู่แบบเนี้ยเขาจะเอาร้อยเนี่ยมาเติมเป็นพอร์ต bet เลย เอาเงินน้อยไปแลกเงินมากจะได้รวยเหมือนไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ที่มันรอดอ่ะจะรวยแบบไอ้นั่นแหละ ทีเนี้ยไอ้เงินต้นของที่เขาเอาเติมเข้ามาครับผม เงินต้นมันจะหมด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 มันหมดพอออกมาจากงานประจำปุ๊บเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเผาเงินต้นตัวเองทิ้ง คุณผู้ชมสังเกตไหมครับผมว่าไอ้ที่ผมอยู่รอดอ่ะผมไม่ได้เผาเงินต้นเลยนะ เงินต้นมันเป็นพอร์ตความเสี่ยงต่ำมันก็ค่อยปั่นเงินแบบก็ล่องก้องแก๊งคุณผู้ชมเดือนหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ที่ผมบอกอ่ะมันก็จะปั่นก็ล่องก้องแก๊งแบบนี้มาเรื่อยๆแต่ว่าไอ้ก็ล่องก้องแก๊งขึ้นมาเนี่ยอย่าลืมนะคุณผู้ชมว่าถ้ามันปั่นมาสมมติว่ารอบละยี่สิบดอลลาร์เป็นใช่ไหมอ่ากำไรแบบอ่า week ละยี่สิบดอลลาร์เป็นใช่ไหมคุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมถ้ามันปั่นได้ทุกยี่สิบดอลลาร์ต่อ week แบบนี้ใช่ไหมโอกาสผมอ่ะจะมา week ละสี่ครั้ง แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่รวบโอกาสล่ะ ก็คือจะไม่รวบเอายี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบมารวมกันไม่รวบครับผู้ชม ก็แบ่งแบบนี้เลย นั่นหมายความว่า พอร์ตเนี้ยมันจะปั่นโอกาสแพ้ของผมออกมาปึ๊บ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 ถ้าผมไม่แพ้เลยหรือว่าไม่ใช้โอกาสหมดอะ ยังไงมันก็ เงินต่อเงินครับผู้ชม มันจะเป็นเงินไม่มีวันหมดเพราะว่าไอ้นี่มันปั่นเงินเรื่อยๆไงอ่าไอ้ก้อนนี้ก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆผมก็จะเอามาหารสิบสองไปเรื่อยๆวนไปแบบนี้นะครับมันก็เลยเป็นเงินหมุนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ดึงออกมาใช้บางส่วนอย่างเช่นซีรีส์เทรดอย่างเต่าแบบนี้ใช่ไหมผมเทรดได้สี่โหลดใช่ไหมอีสี่โหลดอ่ะผมก็ไม่ได้เอาไปใช้แบบฟุ่มเฟือยครับผู้ชมผมก็จะเอาไปใช้อ่ะซื้อกาแฟบ้าง แก้วหนึ่งเจ็ดสิบแก้วหนึ่งแปดสิบบางแก้วร้อยกว่า <laughs> ใช้ ให้น้อยกว่าที่หาได้แม้ว่ามันจะเจ็ดสิบแปดสิบดอลลาร์ใช่ไหมอีเทรดอย่างเต่าอะที่ผมพยายามทำให้คุณผู้ชมดูว่าตั้งแต่เริ่มต้นว่ามันจะช้านะมันจะไม่ได้เร็วนะอยากให้คุณผู้ชมไปโฟกัสกระบวนการตรงนั้นก็คือผมได้เงินมาแบบเนี้ยผมจะไม่ใช้เงินหมดครับผมผมก็จะใช้แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้แปดสิบเก็บไว้ทำไมเก็บไว้แบบที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังไงว่าอีพอร์ตเทรดอย่างเต่าใช่ไหม มันจะมีสต็อกคือเรื่อยๆก็คือทุกครั้งที่ผมได้เงินอ่ะมันจะต่อโอกาสให้ผมแพ้ไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าถ้าผมรักษาเงินต้นก้อนแรกไว้ได้ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นกำไรผมก็จะเอากำไรไปต่อกำไรไปต่อกำไรกำไรแบบนี้แล้วมันจะ stack กำไรแล้วมันจะบวมขึ้นเรื่อยๆพอบวมขึ้นเรื่อยๆ พอร์ต bet น่ะมันจะสามารถเลี้ยงเราได้เองโดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพอร์ตหลักแล้วทีเนี้ยพอร์ตหลักได้มาเท่าไหร่เก็บอย่างเดียวครับผู้ชมหรือไม่ก็เอาไป reinvest ในพอร์ตของมันเนี่ยให้มันปั่นเงินได้ก้อนใหญ่ขึ้น แล้วพอร์ต bet มันก็จะอยู่แบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆก็คือสมมติว่าพอร์ต bet ผมอ่ะโอกาสห้าสิบครั้งใช่ไหม อาจจะแบบ ศูนย์จุดห้า หลอต ศูนย์ หนึ่งหลอตแบบเนี้ยเต็มที่ผมก็จะแบบปั่นแบบนี้ไปเรื่อยนั่นหมายความว่าเพียงเท่านี้พอร์ต bet ผมอ่ะมันก็จะเลี้ยงผมได้แล้วซึ่งปัจจุบันพอร์ต bet เลี้ยงผมได้แล้วนะครับนอกจากพอร์ต bet ตรงเนี้ยผมก็มีพอร์ตหุ้นอีกซึ่งตอนเนี้ยเงินจากหุ้นน่ะไม่ได้ใช้สักบาทครับคุณผู้ชมเงินจากหุ้นไม่ได้ใช้สักบาทเพราะว่าพอร์ตที่เลี้ยงผมตอนนี้คือพอร์ต Forex แทน เนี่ยครับผมมันก็จะทำให้ไอ้เงินก้อนอ่ะมันก็จะ stack ไว้รวมไว้อย่างนั้นแหละมันก็จะทำให้บางครั้งอ่ะพอร์ต bet อาจจะขาดทุน ก็จะมีเงินก้อนอื่นมาแทนบ้างหรือไม่ก็กำไรที่สะสมเป็น cash ไว้เนี่ยก็จะโอนผมก็จะโอนเงินให้ตัวเองประมาณนี้วันนี้พูดยาวมากก็เลยอยากจะสรุปให้ว่าโอเคมันต้องมีเงินก้อนหนึ่งก่อน สำรองไว้ เพราะ อาชีพการเทรดมันเหมือนกับการทำธุรกิจครับผมมันไม่แน่นอนต้องมีเงินสำรองไว้ก่อน แล้วก็เงินสำหรับเทรดอีกหนึ่งก้อนนะครับซึ่ง อีกหนึ่งก้อนเนี่ยก็ต้องแบ่งสอง ก็คือ แบ่งเป็นพอร์ตความเสี่ยงต่ำไม่ต้องกำไรเยอะครับผู้ชมกำไรน้อยๆก็พอแต่ว่าขอปั่นเงินได้เลยนะเงินต้นไม่หายแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือพอร์ต bet ทีเนี้ยคุณผู้ชมก็เอาไปเงินต้นก้อนสองเนี่ยไปเทรด bet แต่ว่าอาจจะให้โอกาสตัวเองเยอะหน่อยอย่างเช่นสมมติว่าคุณผู้ชมมีพอร์ต หมื่นดอลลาร์แบบนี้ใช่ไหมครับผมถ้าเราแบ่งพันมันจะได้สิบใช่ไหมถ้าเราแบ่งร้อยแบบเนี้ย มันก็จะได้ร้อยไงก็คือแบบว่า มีเงินอยู่หมื่นนึงใช่ไหม risk per trade เนี่ยทีละร้อยดอลลาร์ก็พอ หรือไม่ก็ทีละ ห้าสิบ มันก็จะได้ สองร้อย รอบไงก็คือแบบว่า risk per trade รอบละ ห้าสิบ ดอลลาร์ มันจะได้ สองร้อย รอบ แล้วห้ามรวบโอกาสเด็ดขาดหมายถึงว่าห้ามรวบ risk per trade นะ ก็คือให้เอา ห้าสิบ ดอลลาร์ ห้าสิบ ดอลลาร์ ห้าสิบ ดอลลาร์แบบเนี้ยไปเทรดไปเรื่อยๆ คือถ้าเกิดว่าไอเสี่ยงทีละ ห้าสิบ ดอลลาร์ใช่ไหมแล้วเงินหมื่นหมดนะระบบกากครับคุณจะเปลี่ยนระบบเลยนะครับ ทีนี้ครับผมเมื่อเรามีเงิน สอง ก้อนแบบนี้เราต้องทำทั้งหมดให้ได้เสถียรแล้วก็สม่ำเสมอก่อนที่จะลาออกนั่นหมายความว่า สิบสอง เดือนอ่ะ จบปีอ่ะคุณผู้ชมต้องกำไรก่อน ห้ามลาออกนะ ต้องกำไรก่อนที่จะลาออกนะครับ ทีเนี้ยพอกำไรที่เทรดได้มาเนี่ย คุณผู้ชมก็ใช้เงินเดือนตัวเองไป เทรดได้มาเนี่ยอาจจะซื้อแบบของเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกพอแบบเชิดชูกำลังใจนิดนึงนะครับ ก็เก็บเป็นก้อนไว้ ถ้าเกิดว่ามัน stock cover ค่าใช้จ่ายอีกหนึ่งปีไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก นั่นหมายความว่าอีกตัวเนี้ยก็จะจ่ายเงินเราทุกเดือนทุกเดือน มันจะทำให้เราแบบว่าไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวัน week เนี้ยเทรดสองครั้งก็ได้ week นี้เทรดครั้งเดียวอ่ะ week นี้ไม่มีจังหวะเทรด week หน้าก็ได้ มันจะไม่ได้บีบให้เราจำเป็นต้องเทรดจนเกินไป ก็ประมาณนี้ครับผมหวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังหาโบรกเกอร์ที่ Day Trade ดีๆ Scalping ดีๆ มี spread สวยๆนะครับ เทรดชนข่าวได้ครับผมตอนนี้ทางช่องนะครับในซีรีส์เทรดอย่างเต่านะ ผมใช้โบรกเกอร์ IUX นะครับ เรื่องรางวัลมีครบครันครับผมใบอนุญาตมีครบถ้วนแล้วก็คะแนนนะครับจาก Trust Finance เนี่ยเต็ม ห้า นะครับ ได้ สี่จุดเจ็ด เลยนะครับ เหตุผลที่ผมเลือกเพราะว่า หนึ่งครับผมทุกบัญชีต้องเป็น free swap นะครับ คือผมต้องการถือข้ามคืนบ้าง การฝากเงินเนี่ยขั้นต่ำเพียง สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ถอนเงินเนี่ยแค่ สาม ดอลลาร์เท่านั้นครับผม spread ต่ำมากเทรดชนข่าวได้และที่สำคัญครับผม เวลาที่กราฟมีความผันผวนแบบนี้นะครับ การมี leverage สูงๆนะครับ มันจะทำให้เราแบบเปิดออเดอร์ได้เยอะๆนะครับ เรื่องของ spread ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ stop loss นะครับหรือว่า ที พี ในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนนะครับ IUX เนี่ยเรียกว่ามีครบครันเลยนะครับ ยังไงก็ฝาก IUX ไว้ด้วยนะครับ